สวัสดีตอนแมลงเนอะ วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่บริเวณ ข่วงประตูต้าแป มีการจัดงานมหกรรมวัฒนธรรม มีครัวนักขนาดเลย แล้วก็มีการแสดงให้ชมโดย มีครัวขายครัวกิน แล้วก็งานศิลปะพื้นเมืองของ ทางจังหวัดภาคเหนือของเรานะฮะ แล้วก็จังหวัดเจียงใหม่ มีอย่างในงานพ้องเดี๋ยวปาไปชมกันข้างในเลยครับ นี่เป็นชื่องานนะฮะ นิทรรศการมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม จัดวันนี้วันแรก มาถึงก็จะเห็นซุ้มประตูทางหน้านี้ สามารถมาถ่ายรูปตรงนี้ได้ รูปงามๆ <coughs> สำหรับสื่อมวลชนก็มาลงทะเบียนตรงนี้ได้ มีเจ้าหน้าที่แล้วก็สาวสวยคอยต้อนรับ นี่ประตูต้าแปก็จะต้องมีคนจีนแล้วก็นกพิราบ <coughs> สำหรับงานนี้คืองานท่าแพ Unplug หรือชื่อไทยว่ามรดกทางวัฒนธรรม ข่วงประตูท่าแพ ข้างในนั้นเป็นเวทีการแสดง มีการให้ความรู้เกี่ยวกับประเพณีล่องสะเปา นี่ก็เป็นตัวอย่างของเรือล่องสะเปา มีมุมถ่ายรูปงามๆ เป็นน้ำต้นโบราณ มาฟังบทเพลง เสื้อผ้างามๆจากบ้านไร่ใจสุข มีการสาธิตการปั่นฝ้าย สาธิตการทำกลองพื้นเมือง <coughs> มีการทำกลองพื้นเมือง
เอาละครับมาที่จุดสาธิตกันต่อนะครับที่จุดสาธิตตรงนี้นะฮะเดี๋ยวสักครู่ก็จะทำขนมกันอีกแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยจะเป็น
มีการสอนทำ ลูกประคบ ทำลูกประคบ สดๆ
งงเหมือนกันว่าทำอะไรทำขนมครกจ้าขนมครกโบราณนะครับก็จะเป็นขนมครกที่รสชาติอร่อยที่หลาย
มีการนวดย่ำขาง
ๆ คนคุ้นเคยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาจะมีสูตรพิเศษของเขานะครับ
นวดแบบโบราณ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะจะไปทานตอน
วัฒนธรรมอำเภอแม่แต ง
ช่วงเช้าๆนะฮะกับเครื่องดื่มร้อนๆต่างๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าขั้นตอนในการทำเนี่ยเป็นอย่างไร
สภาวัฒนธรรม ตำบลสันมหาพลแม่แต
So here we are at the demonstration area for the uh, kind of dessert or the snack for the Thai people in the north or the Lanna people.
ง ใครปวดเมื่อยก็มานวด ได้ กับภูมิพญาสันป่าตอง
We are going to demonstrate about it's kind of like a pancake, Thai Cake. So this one is from the uh, sticky rice with the banana
เดี๋ยวไปดู พิธี เปิดงาน
and on, uh, with the coconut on the banana leaf. So the taste of it uh, kind of like um, yummy one, not too sweet, a bit uh, you know, creamy. Pancake, is it? But a Thai pancake, you know. <laughs> มันก็คือไทยแพนเค้กอะไรนะฮะก็เหมือนของฝรั่งเนี่ยเขาจะเป็นแพนเค้กแต่เนี่ยคือเป็นแพนเค้กแบบไทยๆนะครับ ก็จะต้องใช้น้ำมันลงไปก่อนน้ำมันนี่เป็นน้ำมันอะไรครับ น้ำมันพืชนะฮะก็จะเป็นน้ำมันพืชนะครับ แต่ใส่ไม่เยอะแล้วเราใส่เพื่ออะไร ใส่เพื่ออะไรครับ
เดี๋ยวไปดูพิธีกร
ใส่เพื่อบ่ให้มันติดตูดอะค่ะ
อ่าไม่ให้มันไม่ไม่ให้มันติดตัวภาชนะแหมไม่ให้ติดตูด เออไม่ให้มันติดตัวภาชนะตรงนั้นนะครับนะครับ จากนั้นแล้วเนี่ยตัวแป้งเราก็ผสมไว้แล้วใช่ไหมครับ ใช้แป้งอะไรฮะ
ตอนนี้มันมีแป้งสำเร็จขาย
อ่าเป็นแป้ง
แป้งสำเร็จก็ได้เจ้าแป้งขนมครกนะคะ
แป้งขนมครกนะครับ ก็เป็นแป้งแป้งมัน แป้งสาลีหรือแป้งอะไรฮะ
มันถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนนี่ใช้แป้งข้าวนึ่งกับแป้งข้าวเจ้าอะค่ะ
อ่า ข้าวเหนียวข้าวเจ้าผสมกันนะครับ
ผสมกันเจ้า
จากนั้นก็จะมาหยอดลงไปใน
ค่ะ
ผสมกับน้ำกับกะทิอะค่ะเจ้า
ครับอ๋อมีกะทินิดหน่อยหนึ่งด้วย
มีกะทินิดหน่อยแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยอะเจ้า
นะฮะ ครับผมตักเกลือเข้าไปหน่อยนึงไม่ให้มันบอกว่ามันเกิน
เจ้า เจ้า
เนาะหยอดลงไปเนี่ยใช้เวลานานไหมฮะ
ประมาณเจ้า
ประมาณ
แป๊บเดียวเราได้
สามวิห้าวิ
สักห้าวิ
เออสักห้าวิเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ
เจ้า
ได้ไม่ต้องงงมันห้าวิเพราะว่าเนี่ยกระทะตัวนี้เนี่ยนะครับ หรือว่าหลุมถาดหลุมตรงเนี้ยเขาทำความร้อนอย่างดีเนาะมันกระจายความร้อนได้ดี
เจ้า
นะฮะพอควักออกมาแล้วเราต้องทานกับอะไรครับ
น้ำตาลเจ้า
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายเจ้า
นั่นเองนะฮะอันนี้แอบเห็นมีผักชีด้วย
อ๋อผักชีโรยหน้าเจ้า
ผักชีโรยหน้าอันนี้ว่าผมเหรอ <laughs> ไม่ใช่อ๋อแบบนี้ตากล้องเนี่ยมีสมผักชีเขาไว้โรยหน้าเพื่ออีกรสชาติหนึ่งนะฮะ So at the uh, Lanna pancake or Thai pancake, they're going to use the flour that the, this flour mostly they from the uh, rice or the jasmine rice and also the sticky rice. They're going to mix it with the uh, coconut milk, also a bit of salt. Then they're going to put into the containers, take about five seconds, and then they're going to take it out. Once you, before you're going to have it, they're going to mix it a bit with the sugar and some of the Thai herbs, that one.
ขนม ถังแตก ถังทอง
But for those who don't like that one, the smell is uh, good for someone. Just only with the sugar, that's fine. นะฮะก็จะ mostly it will be in the morning. Thai people are going to do uh, to eat it in the morning.
就是古代举办蛋糕的习惯，古代拜金茶馆啊，这个叫做古代拜金茶馆，大家请大家品尝，免费吃。
เอาละเจ้าตอนนี้เรากำลังสาธิตการแปลงขนมครกเมืองก็จะมีใส่ต้นหอมด้วยนะเจ้าต้นหอมเนี่ย
ครับ ศกุนตลา ต้นหอมศกุนตลา
ถ้าพูดประตานข้ามไปประเด็นอื่นนะเจ้า
เออ
อ่ะใส่ต้นหอมนี่เพราะว่า เมืองของเราเนี่ยหรือว่าแม้แต่ขนมเนี่ย
ครับ
ส่วนมากจะเป็นขนมเพื่อสุขภาพกัน
อ๋อ แต่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบกินของต้นหอมไม่ใส่ก็ได้นะ
เจ้าใส่ก็ได้แต่ว่าถ้าถือว่าสูตรแบบพื้นเมืองก็ใช้เหมือนเลยใส่ต้นหอมแบบนี้เลยเจ้าและส่วนที่ที่สาวงามของเรากำลังใส่เข้าไปตอนหน้านี่คือหัวกะทิ
ครับผม ยิ้มเพราะเขาเรียกสาวงามยิ้ม
ยิ้มทันทีพิธีกรจะได้จิ้มก่อนนะเจ้าเพราะว่าช่วง
เออเอาแบบฮ้อนๆเลยนะลูก
สองโลแล้วนะ แต่จริงๆต้องเตือนทุกท่านว่าเดี๋ยวพอเราสาธิตเขาควักออกมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะเจ้าพร้อมทานเนี่ย
ครับ Blow it first.
อ่า
เป่าก่อนนะจ๊ะมันร้อน
เป่าก่อนมันฮ้อนนะเจ้า
ร้อนมาก
อ่า
So after they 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 done, you also are invited to taste it, but warning, warning, blow it first, blow it first because it's so so hot.
เจ้าเดี๋ยวสักครั้งเมื่อทานเสร็จแล้วเราก็จะแจกทุกท่านได้ชิม
มีการจัดร้าน เป็นหลังคามุงจากแล้วก็มี
มีโปรโมจำกัดนะเจ้าท่านใดที่อยากจะชิม
สินค้ามากมาย
เชิญได้เลย
สาธิตการแกะสลักไม้
是古代请拜拜高的失败，古代杯子糖果，请大家品尝免费。你好，请大家品尝免费，这个免费免费吃。
เจ้าเดี๋ยว เจ้าท่านสามารถดูสามารถไปชิมได้เดี๋ยวเราสักกำเรื่องประมาณห้านาที
อืม
ตอนนี้เรายืนอยู่ตอนนี้พิธีกรเริ่มหอมแล้วนะ
หิวอ่ะดิ
แม่
นี่แต่จริงๆแล้วปกตินะฮะตอนนี้อาจจะเห็นเรื่องของขนมครกในหน้าตาเปลี่ยนไปมีทั้งไส้ของฟักทองไส้ข้าวโพดอะไรนู่นนี่
เจ้า อ่าอันนั้นก็จะเขาว่าขนมครกชาววัง
อ่ะเขาเปลี่ยนเป็นอีกรูปแบบแต่อันนี้คือขนมครกเมือง
อ่า ก็จะเป็นแฮมสไตล์หนึ่งเจ้าซึ่งขนม
นะฮะใส่เฉพาะแป้งกะทิตัดด้วยเกลืออย่างที่คุณพี่เขาบอกเมื่อสักครู่
เจ้า เจ้ามีหัวกะทิน้อยนึงแล้วก็มีต้นหอมสำหรับท่านที่รักสุขภาพบอกว่าช่วงนี้ไม่อยากทานหวานนี่นะเจ้า
อืม
มีการสาธิตทำหมวกกะ
ท่านก็บ่ต้องใส่น้ำตาลละ
ใช่
การ
โล่
แล้ว
รับประทานก็คือกินได้เลยแต่อย่างที่บอก
มองหน้าน้องอ้อมก็หวานแล้วฮะ
เอาแม่ละเจ้า
จ่ายมายี่สิบ
โอ้โห
โอนเข้าบัญชีนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจ่ายเป็นขนมครกนะเจ้า
เออดีทำเองก็ไม่ได้ทำต้นทุนก็ไม่ลงนะฮะ
ไม่ได้ลงทุนเลยเดี๋ยวอดใจรอสักกำหนึ่งสำหรับท่านที่อยากจะจิ้มท่านใดที่ปาน้องๆหนูๆปาลูกๆหลานๆมาเดี๋ยวรอจิ้มขนมครกด้วยกันนะเจ้า
นะครับ อ่า Now, so for all of you, once it's done, you all of you are invited to taste this one for free. This one is for free. No, uh, no need to pay anything. But aside from that, the uh, Gatmo or the Lanna food market, you have to pay. But that one is not too expensive. Actually, it's uh, cheaper than the outside. นะครับ
นั่นแหละจ้ะเอาละตอนนี้เส้นแรกเริ่มสุกแล้วเอาเอาให้สาวน้อยก่อนเนาะไปกินก็
เออควักออกมาแล้วลูก
โอเคได้ค่ะ
ลูกจิ้มก่อนจิ้มขนมครก
ลองชิมไหมลูก หนูเห็นเป็นผักใช่ไหมคะที่รัก ผักมีอยู่นิดเดียวลูก เดี๋ยวเอาผักออกได้ค่ะ
แต่ว่าถ้ากินก็น่าจะร้อนนะ
ใส่น้ำตาลไหมลูก ใส่น้ำตาลไหมคะ ใส่น้ำตาลนะ เดี๋ยวพี่จะใส่น้ำตาลให้โอ้โหเน้นเลยนะพี่
โอ้ พี่ เน้นมาก ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ระวังนะครับร้อนนะ
这是古代纸半大糕的失败，古代杯子糖果，请大家品尝免费。
ครับผมตักน้ำตาลใส่ได้เลยนะครับ You can put some sugar on top of it if you like it sweet.
เจ้า
You put it, you just add it up just like what you want, but warning, warning again, it's hot, so blow it first.
เจ้า So hot แม่นแล้วฮ้อนขนาดนะเจ้า
ครับผม
ตอนนี้เป็นล็อตแรกนะเจ้ารอบแร ก ซึ่งถ้าหมดรอบนี้ก็จะต้องรอเห็นประมาณ ห้า นาทีนะเจ้าถึงจะสามารถรับประทานรอบต่อไปได้ ตอนนี้รอบแรกนี่ได้ได้แค่ประมาณห้าหกท่าน
อ่ะได้อยู่นะครับ
เนาะโดยประมาณนะเจ้าแล้วก็หลังจากนี้รอรอบต่อไป
อือฮึ Don't worry, we still have more นะฮะไม่ต้องห่วงนะยังมีอีกเยอะนะครับ
อันนี้พิธีกรก็ลืมน้ำลายลืมน้ำลายอยู่ข้างเสานะเจ้า
ไม่เป็นไรเพราะปกติเราได้ทานบ่อยอยู่แล้วนะฮะตอนนี้เราให้ทุกท่านได้ลองทานก่อนนะครับ
เจ้า เจ้า
这是古代资本大高的示范，古代杯子糖果，呃，请大家排队这个排队这个，请大家品尝免费吃。
นี่เมื่อกี้น้องก็บอกคุณใส่กูต้าด้วยเหรอ
คนละอย่างเจ้า
อ๋อ
คนละอันค่ะคนละอัน
กินขนมครกแล้วผิวขาวไม่ใช่
ใจเย็นๆใจเย็นๆพิธีกรใจเย็นๆนะคะ
อ๋อ อยากขาว
โอ้พิธีกรอยากขาวเลยเจ้า
เอาสิ
ได้เห็นหนึ่งสองสามสี่อ่าประมาณ
อ้าวสวัสดีค่ะ
หลังจากนั้นก็รอ
มาแอวงานเนี้ยค่ะ
ใช่แล้ว ถูกต้องนะครับ We still have more and more to demonstrate, so if you would like to know about the ingredients or how to do it, do not hesitate to talk with our exhibitor.
ค่ะ
They're going to tell you there is no secret at all. They're going to give you all.
ผู้ประกอบการนะเจ้าท่านใดพ่อครูแม่ครูที่อยากชิมขนมครกด้วยกันมาเอาได้นะเจ้า
มาชิมได้นะเจ้าจะมาเอาเลยค่ะ
อ๋อเอามาชิมเจ้า
เจ้า
等一下五分钟，请大家等一下，对，这个五分钟。
ลำโพง อย่าลืมนะเจ้าเวลากินเป่าก่อนนะลูกเนอร์มันร้อนนะเจ้า
นะฮะ Just like I told you, it is very hot. You have to blow it first. I had experience myself. I forgot to blow it first. Then you know what happened.
大家等等一下啊，大约五分钟啊，品尝免费。
เมื่อกี้บอกบอกผู้สาธิตว่าให้ลองแบบไม่ใส่ผักสักเพิงหนึ่งเพื่อให้เด็ก
อ๋อ ถ้าใจแล้วเนี่ยก็เอามากินก็ได้
เออ
ถ้าใจแล้วไม่ใช่ผักนะเจ้าเป็นผลไม้
เอาเหรอจริงๆเนี่ยเป็นกุศโลบายที่แบบว่าให้เด็กๆเนี่ยได้กินผัก
เคยแบบ กินผัก
เริ่มจากขนมที่เขากิน มันจะทำให้เขากินผักต่อได้ง่าย
ใครว่างก็แวะมาแอ่วกันเนอร์ที่
นะฮะ
อย่าง
ข่วงประตูต้าแป
ของต่างชาติก็กินสลัด
งานมีวันนี้วันแรก
เป็นผักแล้ว
อ๋อ
ไปจนถึงวันที่สิบเอ็ดสิงหาคม
ก็ใส่น้ำสลัดอันนี้รสชาติหวานๆ
กับ
เนี่ย
เปรี้ยว
งานมรดกทางวัฒนธรรมเมืองเจียงใหม่
โดนหลอกไปเต็มๆเลย เลยชอบกินผักเพราะสลัดเนี่ยแหละ
จัดที่ข่วงประตูต้าแป
นะฮะ
มีครัวขายครัวกิน แล้วก็มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมต่างๆ นักขนาดเลยนี้แค่ถ่ายทอดมาให้ชมได้น้อยเดียว
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการสาธิตนะเมื่อช่วงก่อนหน้านี้เป็นข้าวต้มหัวงอก
ใครว่างๆอยู่ที่ใกล้ๆประตูต้าแปแวะมาแอ่วกันเนอ
นะครับ The years before the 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 before round, the first round, we demonstrate about the sticky rice with the banana inside and on top with the coconut.
ร์ ม่วนขนาด
So.